พะหู เทวา
มะนุสสาจะมังคะลานิ อะจินตะยุง อากังขมานา โสตถานัง พรูหิมังคะละมุตตะมัง อะเสวะนาจะ พาลานัง ปัณฑิตานัญจะ เสวะนา ปูชาจะปูชะนียานัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง ปะฏิรูปะเทสวาโสจะ ปุพเพจะ กะตะปุญญะตา อัตตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคะละมุตตะมัง พาหุสัจจัญจะ สิปปัญจะ วินโยจะ สุสิกขิโต สุภาสิตาจะ ยาวาจา เอตัมมังคะละมุตตะมัง มาตาปิตุปัฏฐานัง ปุตตทารัสสะ สังฆโห อนาคุลาจะกัมมันตา เอตัมมังคะละมุตตะมัง ทานันจะธัมมจริยาจะ ญาตกานันจะ สังฆโห อนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคะละมุตตะมัง อารติวิรติปาปามาชปานาจะ สัญญโม อัปปมาโทจะ ธัมเมสุ เอตัมมังคะละมุตตะมัง คารโวจะ นิวาโตจะ สันตุฏฐีจะ กตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง ขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉา เอตัมมังคะละมุตตะมัง ตโปจะพรหมจริยัญจะ อริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานสัจจิกิริยาจะ เอตัมมังคะละมุตตะมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตัง ยาสนกัมปติอโศกัง วิรชังเขมัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพะธรรมปราชิตาสัพพะทโสทิงคาชันติตันเตสังมังคะละมุตตะมันติ